Well, I was saying the channel to the left, that's not original. That's the Fulton cutout, I believe, from the 1950s.
Oh, okay. Oh.
So that's the original.
Oh. All right, we're on the St. Johns River here, and you see this huge ocean liner going out that just left the port of Jacksonville.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าเมรากับลุงจอนจะพาทุกคนไปตะลุยเที่ยวที่ Jacksonville ค่ะ ที่ที่พวกเราจะไปนี้ก็คืออนุสรณ์สถานแห่งชาติอเมริกา หรือ National Memorial ค่ะ ทุกคน
Fort Caroline National Memorial.
อนุสรณ์สถานแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงชาวอาณานิคมจากยุโรปคือฝรั่งเศสและก็สเปน ที่ได้มาเสียชีวิตล้มตายในสถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าเมราอยู่ที่ Fort Caroline ค่ะ Fort Caroline เป็นป้อมปราการที่เก่าแก่อายุ 400 กว่าปี สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของรัฐฟลอริดาและก็ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ จะสำคัญอย่างไร เดี๋ยวป้าเมราจะพาไปย้อนรอยนะคะ
Are you going to the fort?
Yes.
Okay, I'm following you. Go ahead.
Fort Caroline ได้ถูกสร้างขึ้นในยุคอาณานิคมยุโรปโดยชาวฝรั่งเศสค่ะ
Well, I was saying the channel to the left, that's not original. That's the Fulton cutout, I believe, from the 1950s
Oh, okay. Oh.
to facilitate the larger vessels coming through. So that's the original.
Oh. Okay.
ผู้นำชาวอาณานิคมฝรั่งเศส ชื่อชองริโบ ได้มาเลือกสถานที่แห่งนี้นะคะ ในการตั้งป้อม ซึ่งเป็น location ที่ดีมากคือริมแม่น้ำเซนต์จอห์นค่ะ ทุกคน หรือสร้างบนเซนต์จอห์นบลัฟใน Jacksonville ลุงจอนกำลังอ่านเรื่องราวเพื่อที่จะมา present ให้พวกเราฟังค่ะ ทุกคนคงเห็นซุ้มดอกเห็ดสองซุ้ม แล้วก็ม้านั่งที่ทำด้วยไม้นะคะ ชาวอินเดียนแดงได้ช่วยกันทำเพื่อให้หัวหน้างานที่สร้างป้อมชาวฝรั่งเศสได้พักผ่อนกันค่ะ
The Indians built these shelters so the chief could watch the colonists build the fort. And then when the people, the colonists, asked the Indians for help, the chiefs actually sent 80 Indians to help him build the fort.
ทิมาคัวหรือชาวอินเดียน นอกจากจะทำซุ้มที่พักให้กับชาวฝรั่งเศสแล้ว ก็ยังไปช่วยกันสร้างป้อมปราการ
Okay, they colonized in 1564, but in 1565, a fresh ship arrived with people and stuff, extra people, and they helped build the village and everything. But little did they know that trouble was brewing. The Spanish were coming.
ฝรั่งเศสได้สร้างป้อมปราการขึ้นมาในปี 1564 แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นในปี 1565 โดยมีพันธมิตรแท้คืออินเดียนแดงมาร่วมด้วยช่วยกัน ในขณะนั้น พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่า มีข้าศึกมาแอบซุ่มดูอยู่ และหวังจ้องที่จะทำลายล้างพวกเขา
Okay, here we are, Fort Caroline, or the impression of what it was like anyway. They don't say, they don't really have never found where the original fort was, so this is an approximation. They think it was in this area somewhere, so they built this to symbolize it.
และวันโชคร้ายของพวกเขาก็ได้มาถึง เมื่อชาวสเปนได้ส่งกองกำลังทหารมาโจมตีป้อมปราการ แล้วก็ฆ่าคนในป้อมปราการตายไปเกือบหมดค่ะ ซึ่งเป็นการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงของพวกเขา โดยที่ไม่ได้เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้
In 1865, 400 Spanish troops marched on this fort here, and they killed everybody except for about 70 people that actually escaped.
อ๋อ
Killed everybody else.
ในที่สุด ป้อมปราการแห่งนี้ก็ตกเป็นของสเปนค่ะ
Okay. He of these other sailors that got shipwrecked from the hurricane, they went to attack St. Augustine. When this Menendez caught up with them, he killed most of them too, except for about 30 who were craftsmen or musicians or Catholic.
Oh my god.
And then in 1568, the French came back and defeated the Spanish, drove the Spanish out of here. And then once they drove the Spanish out, they just went home.
ส่วนสเปนพอยึดป้อมนี้มาได้ ก็ทำลายป้อมเก่า แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ เขาใช้เวลาสร้างภายใน1ปีนะคะ ป้อมใหม่ก็เสร็จในปี 1566 อีก2ปีต่อมาในปี 1568 ฝรั่งเศสกลับมาค่ะทุกคน กลับมาแก้แค้น โดยกลับมาฆ่าชาวสเปนตายหมดทั้งป้อมปราการแล้วก็ทำลายป้อมปราการนั้นลงไป พอแก้แค้นสเปนได้สำเร็จฝรั่งเศสก็ได้ยกกองกำลังกลับไปค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า ความอยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในปฐพีหรือประเทศมหาอำนาจ แต่ก็แลกมากับเลือดเนื้อ แล้วก็น้ำตาของผู้คนกี่ร้อยกี่หมื่นกี่พันชีวิต เราไปชมพิพิธภัณฑ์ของ Fort Caroline ต่อกันเลยนะคะทุกคน ลุงจอนก็ได้เข้าไปพูดคุยกับผู้จัดการของพิพิธภัณฑ์ Fort Caroline ค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้แสดงถึงชีวิตความเป็นอยู่ การดำรงชีวิต วิถีชีวิตของชาวชนเผ่า ชาวพื้นเมือง ชาวอาณานิคม ที่อาศัยอยู่บนเซนต์จอห์นบลัฟใน Jacksonville ค่ะ เราชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ป้าเมราก็ออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะทุกคน เราจะไปหาอาหารเย็นทานกันค่ะ หิวแล้ว ตอนนี้ป้าเมรากับลุงจรอยู่ที่แช็กซีฟู้ดค่ะ เราจะมาทานอาหารทะเลกันก่อน ก่อนที่จะแวะกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปดูอาหารทะเลที่นี่ว่าน่าทานไหมนะคะ ไปกันค่ะ เป็นร้านอาหารริมอ่าวค่ะทุกคน นกเยอะมาก
She was a heartache on the dance floor. Yeah, she moving through my mind.
คลิปไหนๆก็เจอแต่ป้าเมราทานอาหารทะเลนะคะ <laughs> ไม่ถนัดอาหารฝรั่งนะคะทุกคน ทุกคนเห็นนกเกาะตามเสาไหมคะ เป็นภาพสวยงาม น่ารักมากจริงๆ
This is Menorcan clam chowder.
โอเค มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้ป้าเมราสั่งชุดเล็กค่ะ ปกติจะสั่งชุดใหญ่จัดเต็ม <laughs> วันนี้ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ มาดูฝรั่งให้อาหารนกค่ะทุกคน คือเขาจะใช้เศษปลาสดๆ ทิ้งลงไปในน้ำ แล้วก็ให้นกมาจิกกิน แบบนี้ก็มีด้วยนะคะ <laughs> บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ